สวัสดีจ้า ลิ้นจี่จากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทางนี้ก็ฝนตกรินๆ คือบ้านเฮาค่ะ
Maar gelukkig, het regent vandaag. Vandaag regent het. Dus er zijn weinig mensen op de fiets. Er zijn weinig fietsers.
เสียงไอ้ยันจ้า บ่ได้จ่มเด้อจ้า เว้าชัดๆ ช้าๆ นี่กำลังสอนภาษากันค่ะ แล้วก็สอนกฎจราจรไปในโตนำ เดี๋ยวลิ้นจี่จะมาเว้าความหลังให้ฟังจ้า ย้อนไปที่ 3 ปีที่แล้วเนาะค่ะ ลิ้นจี่ก็ตอนนั้นก็ยังโสดๆ อยู่ เผื่อมีบางคนอยากรู้เนาะค่ะ ว่าลิ้นจี่เจอกับไอ้ยันได้แบบใด ลิ้นจี่เป็นคนมักอยู่บ้านค่ะ บ่ได้ออกไปหาฝรั่งแบบตามที่สถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าไปเจอกันแบบในแถวที่ว่าฝรั่งมักเที่ยวเนาะจ้า แต่ความคิดช่วงนั้นคืออยากเริ่มต้นใหม่อยู่เมืองนอกจ้า แต่ว่าไอ้ยันก็เป็นฝรั่งคนแรกนะคะ ที่ว่าเป็นแฟนจริงจังเลย ก็เริ่มต้นจากการที่ว่ามักนิสัยฝรั่งค่ะ เอาง่ายๆ อยากลองเบิ่งเนาะจ้า ลิ้นจี่ก็เริ่มต้นจากง่ายๆ ล่ะค่ะ การเดินสายฝอนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิสะดวกแบบใด แต่ลิ้นจี่สะดวกโหลดแอปค่ะ ลิ้นจี่ถือว่าคุยกับฝรั่งน้อยคนมากเลยจ้า แล้วก็สิ่งสำคัญที่ลิ้นจี่ตัดจากฝรั่งคนที่ว่าบ่จริงใจก็คือถามเขาตรงๆ เลยจ้าว่า บอกเหตุผลเฮาว่าเฮาคุยกับฝรั่งเพื่อจุดประสงค์หยังจ้า มันสิแบบชัดเจนแล้วก็สะดวกเนาะค่ะ ในการตัดสินใจของเฮานำ ของเขานำ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้า แล้วก็คลิปอื่นๆ เนาะจ้า ลิ้นจี่จะค่อยๆ เว้าไปทีละอย่าง มีฝรั่งสองคนจ้า ที่เข้าเกณฑ์แล้วก็แบบคุยกันจริงจังเลย ก็มีไอ้ยันแล้วก็อีกคนหนึ่งจ้า ลิ้นจี่ตัดสินใจบ่ได้ ตัดสินใจบ่ได้อีหลีค่ะ ว่าสิเลือกไผ เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คือแบบรับเฮาได้ รับครอบครัวเฮาได้ แล้วก็ยอมที่สิใช้ชีวิตนำกันกับเฮาค่ะ ในเมื่อเลือกเองบ่ได้ก็เอาไปให้หมอดูเลือกให้เลยจ้า ลืมบอกว่ารอบแรกที่ลิ้นจี่โหลดแอปอะ ลิ้นจี่ไปให้หมอดูเลือกเลยนะคะว่าเนื้อคู่ฉันอยู่แถวใด หมอดูคนนี้ล่ะค่ะ ก็จิ้มให้เลยค่ะ สรุปว่าได้ประเทศติดกันค่ะ สองคนนี้ <laughs> แม่นอีหลีจ้า นี่ก็เป็นเหตุผลที่ลิ้นจี่ต้องกลับไปหาหมอดูอีกรอบค่ะ เพราะคิดว่าลิ้นจี่ว่ามันแม่นเนาะค่ะ แล้วก็ให้เพิ่นเลือกว่าคนใด หลักๆ ก็วันเดือนปีเกิดเขา แล้วก็วันเดือนปีเกิดเฮาค่ะ ทั้งสองเลยจ้า กางให้หมอดูเบิ่ง แล้วก็ยังเลือกยากอีกจ้า เพราะว่าสองดวงนี่เป็นดวงเนื้อคู่ลิ้นจี่ทั้งสอง บ่มีดวงอริเลยค่ะ สามารถเป็นเนื้อคู่ได้ทั้งสอง ดวงอีกคนนะจ้ะ เนื้อคู่แล้วก็ดี แต่ว่าสิมีเรื่องผู้หญิง
Voor mij is het stracciatella en vanille. Ja.
ส่วนไอ้ยันกับลิ้นจี่เนาะจ้ะ ดวงบ่อลิกันค่ะ สามารถเป็นเนื้อคู่กัน แต่ว่าผู้ชายคนนี้สิรักงานมาก จริงจังกับงานเกินไป อย่างที่เห็นล่ะจ้ะ สุดท้ายลิ้นจี่ก็เลือกเอาคนที่บ้างานเนาะจ้ะ ดีกว่าบ้าผู้หญิง เรื่องปวดหัว เฮาก็รู้อยู่ว่าเขาไปเฮ็ดงาน ดีกว่าเฮาปวดหัวเรื่องผู้หญิงที่เข้ามาในอนาคตเนาะค่ะ แบบหลายๆ คลิปที่ลิ้นจี่ลงค่ะ ที่ยันไปทำงานต่างประเทศ ไปจริงจังอีหลีค่ะ บางเทื่อก็ลืมเฮา <laughs> จนได้ทักไปถามว่าลืมฉันแล้วบ่ ส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ลิ้นจี่คุยนำ ลิ้นจี่ก็ตัดสินใจบอกเขาค่ะว่าไปต่อกันบ่ได้ ก็หยุดความสัมพันธ์ตอนนั้นจ้ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ลิ้นจี่กับไอ้ยันก็เริ่มสานความสัมพันธ์เนาะจ้ะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่บ้างานจนแบบบ่มีเวลาเว้ากับลิ้นจี่อะค่ะ แทบสิบ่วิดีโอคอลหากันเลยจ้ะ นับเทื่อได้จ้ะ 6 เดือนนี่สามเทื่อ แล้วก็เป็นแบบวิดีโอคอลสั้นๆ จนหลายคนบอกว่าเป็นสแกมเมอร์เนาะจ้ะ แต่ไอ้ยันลาวก็บอกตลอดจ้าว่า เขาบ่สามารถที่สิมาจ้องโทรศัพท์ แล้วก็ตอบแชท หรือว่าเอาเวลามานั่งวิดีโอคอลได้ ไอ้ยันเลยตัดสินใจซื้อคอร์สภาษาอังกฤษให้ลิ้นจี่เรียนจ้า ให้ครูมาสอนอยู่บ้าน 3 เดือนค่ะ ลาวย้านลิ้นจี่เหงาเนาะจ้า แต่ว่าก็ได้หยุดเรียนไป เพราะว่าลิ้นจี่ต้องสอบภาษาเนเธอร์แลนด์จ้า แล้วไอ้ยันก็บ่มีเวลาสอน ก็เลยเปลี่ยนจากการเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรียนภาษาเนเธอร์แลนด์แทนจ้า แล้วก็จะเป็นคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ จะเว้าว่าเป็นหยังคือต้องเรียนภาษาเนเธอร์แลนด์ แล้วจำเป็นบ่ที่ต้องสอบภาษาเนเธอร์แลนด์จ้า เดี๋ยวลิ้นจี่จะมาเว้าให้ฟังเรื่อยๆ เนาะค่ะ สิได้มีเรื่องเว้ากัน จุดประสงค์เดียวที่มาร้านเอเชียก็คือ ของแห้งที่บ่สามารถซื้อในร้านซุปเปอร์แถวบ้านได้ค่ะ ก็จะเป็นข้าวสาร ขนมจีน แล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงไทยๆ ค่ะ ห้างสรรพสินค้าอยู่บ้านมีขายค่ะ แต่บ่มียี่ห้อของคนไทย เป็นยี่ห้ออื่นที่ว่าบ่เคยใช้ แล้วลิ้นจี่คิดว่าเฮ็ดอาหารไทยใช้เครื่องปรุงไทย รสชาติมันคล้ายกับที่เฮากินอยู่บ้านเลยค่ะ ลิ้นจี่จะพยายามเบิ่งว่าผลิตจากเมืองไทยบ่ บางเทื่อค่ะ ข้าวสารจั่งซี้ค่ะ มีตัวหนังสือไทย แต่ว่าเป็นของกัมพูชาจั่งซี้ ลิ้นจี่ก็บ่เอาค่ะ เพราะว่ามันบ่คุ้นเนาะจ้ะ ลองซื้อมาหุงแล้ว ของไทยแซ่บกว่าจ้ะ ร้านเอเชียร้านนี้ถือว่าเป็นร้านขนาดเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าเมืองลิ้นจี่อยู่ก็เป็นทางเหนือค่ะ คนไทยบ่พลุกพล่านคืออยู่ในเมือง มีคลิปเก่าที่ลิ้นจี่ไปเมืองโคนิงเงินนะคะ อันนั้นน่ะร้านใหญ่ค่ะ ซื้อแบบของจุใจได้เลย แต่ว่ามันเป็นคนละจังหวัดเนาะจ้า เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้า แล้วก็นี่ค่ะ เมืองที่ลิ้นจี่มานี่ก็เป็นตัวจังหวัดของลิ้นจี่อยู่จ้า อ้ายยันพาขับรถมาแค่ 15 นาทีจ้า รถส่วนตัวเนาะจ้า ร้านน้อยๆก็มีข้อดีจ้า เฮาสิได้หยิบของง่ายขึ้น บ่ได้ต้องไปเดินเลาะหา ใช้เวลาในการซื้อของก็เอาแค่ของที่เฮาจำเป็นอีหลีจ้า เห็นเตาหมูกระทะก็อยากกินค่ะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดหมู่กินหมูกระทะ ลิ้นจี่มักมักกินหมูกระทะจ้า หวดนึ่งข้าวเหนียวก็มีค่ะ แต่ว่าลิ้นจี่กินผู้เดียวก็เลยต้องนึ่งแบบ นึ่งนิดๆหน่อยๆค่ะ บ่ได้จำเป็นต้องใช้หวด ย่างกายร้านเสื้อผ้าก็บ่เอานะจ้า ตั้งใจอย่างเดียวคือมาเอาของกิน คนมักกิน มื้อนี้มาหอบเอาพวกประเภทเส้นนะจ้า ได้มีแต่เส้นอย่างเดียวเลยค่ะ เส้นกับข้าวเหนียว แม่นจ้า รอบนี้ลิ้นจี่ไปหอบเอาแต่เส้นมาเลยจ้า เส้นลิ้นจี่เอาแบบเส้นของเลือกเบิ่งของยี่ห้อคนไทยนะจ้า วุ้นเส้น แล้วก็จะเป็นเส้นเล็กกับขนมจีน แต่ขนมจีนร้านที่ลิ้นจี่ซื้อมีแต่ของเวียดนามค่ะ ก็พอได้ค่ะ <laughs> พอให้หายอยาก อาทิตย์หนึ่งมี 7 มื้อ ลิ้นจี่กินวุ้นเส้น กินเส้นต่างๆ นี่ กินก๋วยเตี๋ยวนี่ไปแล้ว 8 มื้อ 9 มื้อจ้า <laughs> เด็กเส้นเนาะจ้า อยู่บ้านก็กินแต่เส้น กินเส้นแล้วมันแล้วคาบจ้า มื้อใดบ่ได้กินเส้นกับกินข้าวเหนียวนี่บ่แล้ว ผัดไทยฝรั่งเด้อจ้า บ่ใส่เนื้อสัตว์ แล้วก็บ่ใส่พริกเนาะค่ะ บ่ใส่ถั่ว ก็ได้ตามสภาพนี่แหละจ้า กินได้ก็กินเนาะจ้า ตามสไตล์เขา ต้องตามใจคนกิน
ผัดไทย
Pad Thai.
Ja.
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจลิ้นจี่แหน่เด้อค่ะ แล้วลิ้นจี่จะมาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ฝากกดติดตามลิ้นจี่ไว้นำค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปก่อนนะคะ ดุยดุย